เรามาดูข้อที่ 1 กันนะคะ ต้องการแบ่งนักเรียนชาย 25 คน และนักเรียนหญิง 20 คนนะคะ เป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกัน ให้จำนวนกลุ่มน้อยที่สุดได้กี่กลุ่มนะคะ เพราะนั้นข้อนี้เราก็จะทำการหาหรมนะคะ วิธีทำหาหรมของ 25 และ 20 นะคะ จะได้เราใช้วิธีการหารสั้นนะคะ ก็จะเป็น 25 กับ 20 นำ 5 มาหารนะคะ 5 5 25 5 4 20 เพราะฉะนั้นหรมของ 25 และ 20 ก็คือ 5 นะคะ จะได้จำนวนกลุ่มของนักเรียนชาย 25 หาร 5 เท่ากับ 5 กลุ่มนะคะ แล้วก็จำนวนกลุ่มของนักเรียนหญิง 20 หาร 5 ก็เท่ากับ 4 กลุ่มนะคะ ดังนั้นจำนวนกลุ่มน้อยที่สุดได้ 5 บวก 4 เท่ากับ 9 กลุ่มนั่นเองนะคะ